สวัสดีนะครับวันนี้เพื่อนๆอยู่กับช่องต้นสมภพนะครับวันนี้ผมจะพามาดูทุเรียนผมอยู่ที่ทุเรียนสวน3ไร่นะครับ อายุปลูก2ปี4เดือนนะครับปีที่ผ่านมานะครับมี ในช่วงหน้าแล้งนะครับแล้งร้อนมากนะครับผมอยู่ที่จังหวัดระยองเนาะนะครับทุเรียนบางต้นมีอาการ ใบร่วงปลายใบไหม้ใบร่วงปลายกิ่งแห้งนะครับซึ่งก็แก้ปัญหากันมาทั้งฤดูกาลนะครับแต่ปัญหาเนี้ยนะครับ ยังไม่มีใครที่ฟันธงไปได้แน่นอนนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำคลิปนะครับหนึ่งในสาเหตุที่ผมคิดว่าอาจจะเป็นนะครับแล้วโดยปกติอาการพวกนี้มันจะดีขึ้นในหน้าฝนอยู่แล้วนะครับผมคิดและประเมินว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำนะเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาคลิปกันก่อนนะครับว่า วันนี้ผมปรับปรุงอะไรนะครับกับสวนนะครับแก้ปัญหายังไงนะครับแต่เพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่เริ่มต้นการแก้ปัญหาไม่ใช่เอาผลงานหลังจากแก้มาให้ดูเนาะนะครับฝากติดตามฝากคิด แล้วก็ดูคลิปไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวไปดูเนื้อหากัน โอเคนะครับเพื่อน สวนทุเรียนที่เพื่อนเห็นอยู่นี่คือทุเรียนอายุ2ปี4เดือนนะครับโดยประมาณนะครับ2ปี4เดือน ทีนี้ ปัญหาที่ผมเจอนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาณตอนนี้คือเดือนพฤษภาคมนะครับก็คือย่างเข้าเดือน6ถ้าเป็นเพลงไทยๆก็ย่างเข้าเดือน6ฝนก็ตกพรำๆอย่างนี้เนาะนะครับเดือน6ไทยก็คือเดือน5นะครับ นั่นคือมันจะเข้าหน้าฝนแล้วนะครับหมายความว่าทุเรียนเราเนี่ยที่โทรมๆเนี่ยที่มันผ่านมาก็คือฤดูร้อนฤดูหนาวนะครับเป็นฤดูที่ต้นไม้พักตัวนะครับฤดูใบไม้ผลิอย่างเงี้ยนะครับก็คือเป็นฤดูที่ต้นไม้พักตัวนะครับมันเป็นธรรมชาติที่ต้นไม้จะ การเจริญเติบโตจะไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับแต่ในทุเรียนถ้าเราดูแลได้อย่างดีนะครับให้น้ำให้ปุ๋ยได้อย่างเหมาะสมถูกต้องนะครับมันก็เติบโตได้ดีเนาะนะครับเพราะมันมีปัจจัยที่เข้ามาช่วยก็คือน้ำปุ๋ยที่เราให้มามันไม่เหมือนกับต้นไม้หรือต้นยางที่อยู่ ตามธรรมชาติเองอย่างเช่นต้นยางเนี่ยนะครับพอหมดฝนปั๊บนะครับเข้าหน้า ร้อนนะครับแล้วก็มาฤดูใบไม้ผลิเนี่ย ใบจะร่วงหมดเนาะนะครับเพราะว่าเขารู้ว่าจะไม่มีน้ำนะครับก็ลดการคายน้ำมันเป็นธรรมชาติเนาะแล้วใบจะเริ่มมาในหน้าฝนนะครับณตอนเนี้ยรอบๆถ้าผมแพนกล้องไปอ่ะใบยางก็เริ่มมาแล้วเดี๋ยว สักนิดนึงก็ได้ครับ อึ๊บนู่นอ่ะเพื่อนนะเห็นปะนะครับถ้าใครดูคลิปผมเมื่อคลิปก่อนนู้นผมพาดูสวนยางเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับว่าในฤดูที่ผ่านมาใบยางร่วงหมดนะครับทีนี้ แล้วมันเกี่ยวกับทุเรียนยังไงนะครับมีอะไรที่เราต้องรู้เกี่ยวกับทุเรียนนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูการเจริญเติบโตทุเรียนผมก่อนนะครับแม้ว่ามันจะโทรมนะครับแต่การเติบโตก็ยังไปได้อยู่นะครับ ต้นนี้นะครับปลูกจากกิ่งพัน50 บาทนะครับอายุ2ปี4เดือนนะครับ ฝั่งนี้ปลูกจากกิ่งพัน150 บาทอายุ1ปี มันเท่ากับสวน7ไร่ของผมเนาะ1ปี3เดือนโดยประมาณเดี๋ยวเพื่อนดูการเติบโตกันสัก 2-3 ต้นเนาะนะครับแต่สังเกตนะ ใบไม่ใหญ่คือใบไม่ใหญ่ ใบไม่หนาไม่เป็นทรงพุ่มเนาะนะครับแต่การเจริญเติบโตก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าผมเจอปัญหาใบร่วงปลายกิ่งแห้งเนาะนะครับแก้ปัญหากันมาเริ่มดีขึ้นนะครับนี่ นะครับการเติบโตแบบนี้เนาะทุเรียนอายุ1ปี3เดือนนะครับ แต่เพื่อนๆต้องเข้าใจเดี๋ยวผมต้องพูดให้ฟังนิดนึงนะครับ สำหรับคลิปผมเนี่ยนะครับมันเป็น คลิปบรรยายความรู้นะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าผมจะถูกทั้งหมดนะครับชวนคิดด้วยนะครับใครเห็นต่างเราก็คุยกันอย่างมี วุฒิภาวะเนาะนะครับถ้าใครคิดว่าคลิปยาว เกินไปนะครับเข้าเนื้อหายากเพราะว่าบางทีมัน คลิปของผมเป็นคลิปที่ช่วยแก้ปัญหาให้คนเนาะนะครับเวลาคนมีปัญหาเขาก็อยากได้ข้อมูลที่ลึกว่ามันตรงกับเขาไหมมันถึงจะไปแก้ปัญหาถูกนะครับถ้าคลิปยาวเกินไป แนะนำไปดูช่องอื่นนะครับผมไม่ได้ว่านะแต่อันเนี้ยมันคือเรื่องแบบนี้จริงๆนะครับเพราะช่องที่เกี่ยวกับทุเรียนมีเป็นร้อยเป็นพันช่องเนาะเพื่อนๆนะครับแต่ผมพูดสั้นๆเข้าประเด็นเลยคนที่เขามีปัญหาเขามีความทุกข์จริงๆเนี่ยเขาก็จะไม่ได้เนื้อหาไปแก้ปัญหาของเขาเนาะโอเคสำหรับอันเนี้ยผมจะพูดเพื่อนๆฟังก่อนทำไมทุเรียนไซส์1ปี3เดือนนี่ถึงเจริญเติบโตดีเพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับตรงนู้น ที่โล่งๆด้านหลังนั่นนะครับ เมื่อก่อนมันเป็นสวนยางนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าแถวเนี้ยนะครับมันอยู่ในร่มยาง ครึ่งวันนะครับพออยู่ทุเรียน ถ้าใครปลูกทุเรียนเพื่อนๆสังเกตได้เลยนะครับ เดี๋ยวผม อาจจะพาเทียบการเจริญเติบโตเนาะ ซะด้วยแล้วก็พูดไปให้ฟังไปด้วยนะครับ1ปี3เดือนโดยประมาณเนาะนะครับ ถ้าใครเคยปลูกทุเรียนแล้วมีแถวริมแถวใดแถวหนึ่งที่อยู่ใกล้สวนผลไม้สวนยางหรืออยู่ในร่มครึ่งวันเนี่ยทุเรียนจะเติบโตได้ดีฝ่ากลางแจ้งนะครับนะอาจจะเป็นเพราะว่า ใบเขาอะ ได้พักนะครับไม่ได้รับความร้อนอย่างแบบเกินที่เขาจะรับได้นะครับเช่นผมยกตัวอย่างนะครับเพื่อนๆแผงโซลาร์เซลล์เองนะครับ ช่วงนี้ผมทำงานโซลาร์เซลล์ด้วยเนาะระบบน้ำโซลาร์เซลล์ผมก็จะพูดให้ฟังเช่นแผงโซลาร์เซลล์เองเนี่ย ทำงานกับแดดรับแดดจริงๆนะครับแต่ถ้ามีอุณหภูมิที่สูงเกินไปนะครับเช่นช่วงเที่ยงนะครับแผงร้อนเกินไปแผงผลิตพลังงานได้น้อยนะครับ แผงโซลาร์เซลล์จะทำงานได้ดีคือช่วงแดดดีแต่อุณหภูมิไม่มากจนเกินไปนะครับซึ่งต้นไม้ก็เหมือนกันเพื่อนใบไม้มันก็เหมือนกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับรับแสงแดดมาเพื่อปรุงอาหารนะครับ ในอุณหภูมิที่มากเกินไปร้อนเกินไปเขาก็ ผมคิดว่าเขาผลิตอาหารได้น้อยนะครับ มันจึงเป็นสาเหตุให้ถ้าสังเกตได้เลยนะถ้าทั้งแปลงเราปลูกเนี่ยแถวไหนอยู่แถวริมนะครับต้นทุเรียนจะเจริญเติบโตได้ดีฝ่ากลางแปลงที่โดนแดดเต็มวันนะครับเพื่อนๆดูการเจริญเติบโตต้นนี้นะครับอันนี้เป็นเกล็ดที่ผมพูดให้ฟังเนาะ นี่ นะครับ1 ปี 3 เดือนนะครับการเติบโตแบบนี้เนาะ นะครับถ้าใครสนใจ แปลต้นเนี้ยผมเอามาปลูกนะครับมันเป็นรุ่นเดียวกับสวนทุเรียน7ไร่ของผมนะครับใครไปตามหาในคลิปได้ที่ปลูกอยู่ในหลุมนะครับซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ปลูกตรงนี้ถึงโตฝ่าแต่ผมก็คิดว่าเพราะว่ามันอยู่ในร่มนั่นเองนะครับแต่ว่าความจริงมันต้องสมบูรณ์ฝ่านี้เนาะแต่อันนี้ใบเล็กนะครับปลายกิ่งแห้งนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูไซส์ปกติของสวนนี้กันเนาะประมาณนี้ นะครับเราก็จะดูพาดูต้นใบร่วงด้วยนะครับ เดี๋ยวไปตรงนู้นก็ได้นะครับ ต้นนี้ก็หนักเลยครับเนี่ย นี่นะครับเดี๋ยวเพื่อนดูนะ ผมจะพยายามให้ดูณโซนเนี่ยนะครับว่าทั้งต้นที่มีปัญหาและต้นที่ไม่มีปัญหานะครับ นี่นะครับ ถามว่าเติบโตดีทั้งแปลงไหมโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นไซส์นี้นะครับแล้วต้นที่มีปัญหาก็มีนะครับเพื่อนเป็นธรรมชาติของทุเรียนเนาะแล้วก็เป็นธรรมชาติของฤดูกาลนี้ด้วยนะครับถ้าเป็นในฤดูฝนนะ ก็จะใบใหญ่นะครับ ถึงในฤดูที่ต้นไม้ผลัดใบหรือฤดูนี้ร้อนต่อหนาวเนี่ยที่ต้นไม้พักตัวเนี่ย นะครับมันจะเติบโตได้ไม่ดีแต่เราประคองให้เขาเติบโตตามอายุไปเรื่อยๆนะครับ อย่าให้โทรมมากนะครับโอเค ต้นนี้คือ2 ปี 4 เดือน แบบนี้นะครับผมสูง173เนาะนี่การเติบโตเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่า ยอดไม่ยาวนะครับมีอาการปลายกิ่งแห้งนะครับยอดไม่พุ่งใบไม่ใหญ่เนาะเพื่อนๆนะครับ โอเคนะครับนี่ผมให้ดูการเติบโตเนาะส่วนทุเรียนผมไซส์นี้ เดี๋ยวเพื่อนดูนะครับ2 ปี 4 เดือน อ่ะนี่นะครับ อย่างนี้เนาะนะครับทีนี้สิ่งที่ผมทำในวันนี้นะครับก็คือ ตอนนี้มันจะเข้าหน้าฝนแล้วนะครับผมประเมินว่าปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเกิดจากการให้น้ำที่ไม่เพียงพอนะครับเพราะแปลงนี้ผมให้น้ำประมาณ40 นาทีนะครับหัว raindrop นะครับแต่ปัญหาตรงนั้นไม่ใช่ปริมาณน้ำไม่เพียงพอแต่ปัญหาคือผมปล่อยให้หญ้ายาวนะครับซึ่งอันนี้มันยังไม่ได้รับการพิสูจน์จริงๆเนาะนะครับ เพราะว่าเพิ่งคิดและเพิ่งแก้ปัญหาไปก็คือจัดการเรื่องหญ้าคือบางทีผมปล่อยให้หญ้ายาวเลยหัวน้ำเนี่ยในลักษณะของการกระจายน้ำเวลาหญ้ายาวเลยหัวน้ำเนี่ย เวลามันจะเหวี่ยงออกมันก็ไปไม่ได้น้องเพื่อนรากทุเรียน 100% อยู่รอบทรงพุ่มเดี๋ยวเพื่อนดูนะ พาดูนะครับ ดำๆนี่ก็คือบรรยากาศของการใส่ฮิวมิกนะครับเพื่อฟื้น ต้นขึ้นมานะครับแต่มันแดดส่องก็จะเห็นยากหน่อยเนาะนะครับเนี่ยเพื่อนๆหัวน้ำเป็นหัวเหวี่ยงนะครับเนี่ยความจริงมันคือมันต้องออกมารอบนอกทรงพุ่มแบบนี้ ต้นทุเรียนต้นใหญ่เนี่ยมันก็ต้องออกมารอบนอกทรงพุ่มนะครับแต่ทีนี้ถ้า ผมปล่อยให้หญ้ายาวนะครับเช่น ต้นนั้นเพื่อนเห็นไหม มีปัญหาใบร่วงใบอะไร เดี๋ยวเพื่อนดูหญ้าที่อยู่ตรงหัวน้ำนะ นะครับเนี่ย การเติบโตก็เติบโตอยู่แต่มีปัญหาคือยังมีปัญหาใบปลายกิ่งแห้งแต่เติบโตผิดกับเพื่อนเขาไหมนี่นะครับสาเหตุเพราะ หญ้ายาวเลยหัวน้ำเนี่ย นะครับหัวน้ำอยู่นี้ หญ้ายาวอย่างนี้นะครับอันนี้คือความคิดของผมนะหมายถึงว่าเวลาที่มันกระจายตัวออกเนี่ยมันจะติดหญ้านะครับแทนที่ว่ารากเขา 100% นะครับอยู่รอบทรงพุ่มทั้งหมด อ่ะเดี๋ยวเราดูต้น ใหญ่นะครับผมจะอธิบายเรื่องทรงพุ่มให้ดู นะครับเพื่อนดูนะ เนี่ยรากเขาอยู่ 100% นะครับก็หมายถึงว่าแผ่ออกนอกทรงพุ่มเป็นวงกลมนะครับรอบตัวอย่างนี้นะครับแต่หัวน้ำเรานะครับมีหน้าที่กระจายน้ำออกให้เลยวงรากมานิดๆนะครับแล้วก็ให้ปริมาณที่เหมาะสมนะครับทีนี้เมื่อหญ้าขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นครับหัวน้ำแทนที่มันจะเหวี่ยงตัวออกไปได้เนี่ยมันก็ติดอยู่ตรงปลายหญ้านะครับก็วงแคบๆนะครับแค่กี่นาทีก็วงแคบทีนี้หมายความว่าเวลา1ชั่วโมงน้ำก็ได้ไม่เต็มวงรากมีรากบางส่วนที่ไม่ได้น้ำนะครับเหมือนคนกินข้าวแต่ต้องการ กิน 100% นะครับได้กินแค่ 60% นะครับก็เกิดอาการเอฟเฟกต์ที่ต้นเนาะนะครับใบสีซีดนะครับใบไม่ใหญ่แม้ว่าเราจะใส่ปุ๋ยยังไงนะครับเพราะว่าน้ำเป็นตัวนำพาธาตุอาหารไปปรุงที่ใบเนาะนะครับทุกอย่างไปเป็นของเหลวนะครับโอเคเมื่อผมคิดได้ดังนั้นนะครับสิ่งที่ผมทำคือจะจัดการนะครับหญ้าที่โคนต้นให้ดีนะครับแล้วฟื้นต้นขึ้นมานะครับการฟื้นต้นก็ใช้ฮิวมิก นะครับ ฮิวมิกผสมรุ่นนี้เป็นฮิวมิกผงนะครับโรยง่ายนะครับก็ตัวที่ผมขายอยู่ใน เพจนะครับนี่เพื่อนๆสังเกตเห็นนี่จะเห็นดำๆรอบต้นเลยเนาะเนี่ยโรยนะครับ โรยง่ายนะครับหรือจะผสมน้ำไปทางระบบน้ำก็ได้แต่อันนี้ผมอยากแบบ ให้มันดีขึ้นทันตาเห็นเลยอย่างนี้ใช้วิธีการโรยนะครับเพื่อนเห็นไหมดำไปหมดเลยนะครับสีกล้องก็อาจจะมองยากนิดนึงโอเคเดี๋ยวผมจะเปิดน้ำให้ดูนะครับ ระบบน้ำ เดี๋ยวเราคุยกันนิดนึงนะครับ ระบบน้ำแปลงนี้นะครับเป็นระบบกึ่งอัตโนมัตินะครับผมทำงานเกี่ยวกับการวางออกแบบระบบน้ำด้วยนะครับตอนนี้ก็จะใช้รีโมทตัวนี้ในการเปิดปั๊มเนาะนะครับแปลงนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ไม่มีประตูน้ำนะครับมีอยู่2ประตูกลางสวนคือแบ่งครึ่งนะครับแต่ไม่ได้ใช้จริงนะครับเวลาทำงานก็คือใช้ทั้งแปลงนะครับแปลงนี้ประมาณ100ต้นนิดๆแต่พื้นที่3ไร่เนาะปลูก8x8 นะครับ ผมมีรีโมทคอนโทรลนะครับกดเปิดปั๊มนะครับแล้วก็ที่ปั๊มอาจจะมีตัวหน่วงเวลาปิดหมายถึงว่าตั้งเวลาไว้ว่าต้องการให้ปั๊มเปิดกี่นาทีนะครับณตอนนี้40นาทีเมื่อก่อนผมคิดว่ามันน้อยเกินไปนะครับตอนนี้ผมจะเพิ่มเป็น1ชั่วโมงนะครับปั๊มที่ใช้ก็คือปั๊ม Mitsubishi WCM 2แรงนะครับซึ่งความจริงไม่ควรใช้ปั๊มตัวนี้เนาะแต่ด้วยไฟที่มันเป็นปลายสายนะครับโอเคเดี๋ยวเรารอน้ำ ออกก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูวงน้ำนิดนึงนะครับ แล้วก็ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับแล้วก็ หวังว่าเพื่อนๆคงจะแก้ปัญหาทุเรียนของตัวเองที่โทรมในช่วง ฤดู ร้อนต่อหนาวได้นะครับแต่เข้าฝนเนี่ยถ้า การให้ปุ๋ยของเราดีอ่ะยังไงหน้าฝนทุเรียนก็จะสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับหรือถ้าเราไม่โทรมมาก เราไม่ปล่อยให้ต้นโทรมมากในฤดูร้อนฤดูหนาวเนี่ยนะครับยังไงในฤดูฝนทุเรียนก็จะพุ่งอยู่แล้วนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดู วงรัศมีน้ำกัน นะครับ ใครที่สนใจเรื่องการออกแบบระบบน้ำนะครับสวนทุเรียนนะครับผมรับออกแบบรับทำนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยงานผมเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเฝ้าดูวงน้ำแป๊บนึงเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมอันนี้คือยังแรงดันเขายังไม่เต็มนะเนี่ยอย่างนี้ไม่ได้นะครับถ้าทำงานจริงอย่างนี้ไม่ได้ตอนเนี้ยคือน้ำมันวิ่งยังไม่ทั่วสวนเดี๋ยวรอสักแป๊บนึง เขาต้องออกมานอกทรงพุ่มอย่างนี้ถึงจะใช้ได้นะครับวงน้ำ โอเคนะครับ จากวงน้ำที่แคบๆนะเพื่อนเนาะตัดภาพมาหน่อยเนี่ยเพื่อนเห็นไหมออกมานี่นะครับก็ยังถือว่าใหญ่ไปเนาะนะครับแต่ว่าก็โอเคนะครับเพิ่มเวลาเอานะครับได้ความชุ่มชื้นรอบ ทั้งหมดเลยนะครับเป็นละอองฝอยอย่างเงี้ยนะครับทุเรียนจะเติบโตดีเนาะ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นเนี่ยที่โคนต้นจะเต็มไปด้วยฮิวมิกเนาะนะครับผมใช้สำหรับฟื้นต้นในช่วงนี้ นะครับ การเติบโตของทุเรียนผมทุกแปลงนะครับ ได้จากการให้น้ำที่เหมาะสมนะครับ การให้น้ำที่เหมาะสมนะครับแล้วก็การใส่ปุ๋ยเท่านั้นนะครับไม่มีการเติมธาตุอาหารทางใบเนาะเพื่อนแต่ถ้าธาตุอาหารทางใบผมก็ไม่ได้ แอนตี้หรืออะไรนะครับแต่จะใช้เฉพาะในช่วงที่ต้องการเร่งด่วนการฟื้นต้นอาจจะมีการใช้บ้างนะครับแต่การเติบโตในภาวะปกติไม่ได้ใช้เนาะนะครับเนี่ยประมาณนี้เนาะเพื่อนๆสังเกต เห็นวงน้ำไหมนะครับทุเรียน100ต้นนะครับเปิดทีเดียวจบเนาะอันนี้คืองานผมเสร็จแล้วเนาะก็อาจจะมีการขี่รถดูหัวน้ำตันนิดหน่อยแต่ก็ไม่ค่อยตันนะครับสำหรับการวางระบบน้ำแบบนี้ถ้าใครสนใจเรื่องของการ ออกแบบระบบน้ำมันก็ชัดเนาะ ใครสนใจเรื่องเดี๋ยวผมพูดเรื่องผลิตภัณฑ์ของผมนิดนึงนะครับ สักครู่นะเพื่อน ใครสนใจเรื่องของผมพูดเรื่องผลิตภัณฑ์ของผมนิดนึงนะครับก็มี ผมพูดเรื่องผลิตภัณฑ์ของผมนิดนึงนะครับก็มีฮิวมิกผสมนะครับเนี่ยตัวที่ใช้อยู่ในทุเรียนของผมนี่นะครับก็คือการเติบโตพวกนี้นะครับได้จากฮิวมิกเป็นตัวช่วยเนาะนะครับแล้วก็มีงานออกแบบระบบน้ำนะครับแล้วก็มีงาน ทำระบบน้ำสวนทุเรียนนะครับ ระบบน้ำที่เพื่อนเห็นอยู่นี้ไม่ได้ใช้เฉพาะได้แต่ต้นเล็กนะครับที่ว่าเปิดทีเดียวจบเนี่ยนะครับเราออกแบบให้หัว จ่ายน้ำใกล้เคียงกันทั้งแปลงนะครับแล้วก็ใช้ได้ตั้งแต่ต้นเล็กยันต้นโตนะครับวงน้ำที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็4 ปี 5 ปี 6 ปีมันก็ใช้ได้หมดเนาะนะครับแล้วก็ยังมี option ก็คือประตูที่ผมบอกไว้ก็2ประตูคือแบ่งครึ่งสวนนะครับวงน้ำก็ใหญ่ปริมาณน้ำได้เพิ่มขึ้นอีกนะครับการทำงานแบบนี้นะครับแล้วก็มีระบบโซลาร์เซลล์ซึ่งแปลงตรงนู้นนะครับเป็นทุเรียนเล็กก็เป็นโซลาร์เซลล์ทุเรียน8ไร่โซลาร์เซลล์ 100% เลยเนาะนะครับโซลาร์เซลล์ผสมไฟนะครับใช้ปั๊ม Mitsubishi WCL 3 แรงอย่างนี้ทำได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจ อยากใช้บริการกันก็ ทักมาได้นะครับ ช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ